สวัสดีค่ะ เราจะมาทอดปลากันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันไปก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้เราจะทอดปลานิลค่ะ ปลานิลซื้อมาจากตลาดนะจ๊ะ ถ้าเราทอดปลาไม่ให้ปลาติดกระทะเราต้องใส่เกลือก่อนนะคะเพื่อน ใส่เกลือนี้ไปเพื่อไม่ให้เขาติดกระทะนะจ๊ะ ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็เอาใส่แป้งใส่แป้งกับปลาเนาะ ลูบๆกับปลาแล้วเขาจะไม่ติดกระทะจ้า อันนี้วิธีทอดปลาไม่ให้ติดกระทะนะจ๊ะ เกลือก็ใส่พอประมาณนะอย่าใส่เยอะนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเค็มนะ ให้เกลือนี่ละลายก่อนเนาะ อันนี้คือไม่ติดกระทะเลยนะเพื่อนๆถ้าเราทอดปลาไม่ให้ติดกระทะเราต้องใส่เกลือเนาะ อันนี้วิธีทอดปลาจ้า เพื่อนๆจ๋า ต่อไปเราก็จะมาทอดปลานะจ๊ะนี่มีปลาอยู่สามตัวเนาะ ปลานี่เราใส่ รสดีไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความอร่อยเนาะ เราต้องดูไฟด้วยนะเพื่อนๆถ้าไฟแรงเราก็เบานิดนึงเนาะ เบาแค่นี้จ้ะ อันนี้ทิ้งไว้สักประมาณสัก ประมาณสิบนาทีเนาะเพื่อนเรามากลับข้างนะ ใส่ไว้อย่างนี้นะเราเพิ่งกลับนะจ๊ะเพื่อนๆถ้ากลับแล้วมันปลามันจะแตกเนาะ ต้องให้มันมันแห้งข้างล่างก่อนแล้วเราก็ค่อยกลับ น้ำมันก็ถ้าไม่อยากให้กระเด็นเราก็เอาฝานี่ปิดไว้เนาะ เราค่อยมาดูกันนะคะ อีกสักประมาณสิบนาที เราค่อยมากลับข้างนะคะ คอยมาดูหน้าตาปลาว่าสวยไหม ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ